หมวกออก
ห้อยคุ้ยเงิน
ปึ๊ด ปึ๊ด อันนี้เป็นเกรด A นะครับ นี่ สวัสดีครับผมวันนี้ผมพ่อกับแสบซ่าชาแนลนะครับผม พาพี่น้องมาเบิงสวนเกษตรคุณพ่อชัยฤทธิ์นะครับผม สวนเกษตรผสมผสานนะครับ อาจจะเป็นปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ ก็จะมี เอาพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไปมีหอม อันนี้เราต่อระบบน้ำหยดครับ ระบบ ทำมืดอยู่เถียงน้ำ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะ ใช้ปั๊ม ทำมืดดูดขึ้นมา สีต่อสายมานี่แหละครับ ก็ได้มีเวลาเสียหญ้าครับ มันเนี่ยเราปลูกหลายอย่าง มันโอ้หอมไม่เจองามไป จะทอนไปกินนี่ ทอนไป 3-4 ต้นเนาะ หอมบัวน้อง นี่ หอมแดงหอมบัว โอ้ย ยังไม่ได้หดน้ำนะครับดึงยากจังหน่อย ขาดจำ ขาดมันก็จะปรุงไม่ดอกว่า กอนี่กอใหญ่ดอก แล้วตัดตัวนี้ ขึ้นไม่ ขาดนี่จะขึ้นไม่ก็ นี่แหละลายนี่เน่า ก็มีบักฮุงนะครับพี่น้อง เอาไปตำอยู่กรุงเทพนะครับ สองหน่วยครับพอ กินบ่เบิดผักเกษตรก็มี ผักเกษตร ผักเกษตรใหญ่ แล้วก็มี ตัวนี้เป็นบักฮุ่งกล้วยครับกล้วยเป็นกล้วย พันธุ์กล้วยน้ำว้า ภูสากันยังมี ต้นกะเพราเนาะ ต้นกะเพราน้อยเต็มเลยเพื่อ ผักอีตูไทย เพื่อ นี่กอเฮิม บักฮุ่งเฮิม เอาหน่อยวะหน่อยเฮิม เอาหน่อยสุกไปบ่มมัน เอาหน่อยใหญ่ละ นี่ พันอย่างมันอยู่ พี่น้องหน่วยมึงใหญ่ ทำหนาเลย เดี๋ยว มันคงจะวางไว้นี่มัน <coughs> เดี๋ยวจะมาเอา ไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งต่อนะครับพี่น้องมาเลย ฮะ เอาหน่อไม้ไปผัด หน่อไม้ป่าเก่านะครับถ้าพี่น้องคนที่ติดตามเนี่ย ก็สิเห็นนะครับหน่อไม้ป่าเนี่ย หน่อไม้ฝรั่ง ผมมาถ่ายไว้ปีที่แล้วนะครับ2 ปีที่แล้วนะครับ บัดนี้ก็ที่บัดนี้ที่ถ่ายตอนเก็บ พร้อม ให้พี่น้องเบิ้ง นะ อ่ะ เอานี่ไว้ก่อน นี่พี่น้อง นี่ครับประมาณ25 เซนนี่กำลังพอดีนี่ เนี่ย พอแล้วใส่หมวกไว้ ใส่หมวกบ่ให้มันบาดพอดีแล้วว่า โอ้เรานี่เกรดเอเลยน้องเงี้ยนี่ เอามาใส่นี่ต่อ หมวกมันนะ ปึ๊บโอ้ น้องเป็นไงล่ะ หนึ่งนอแล้ว นี่มันกำลังขึ้น มันเศร้าเนี่ยพอแล้วเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง กำลังงามเลยเนาะนี่ โอ้ไม่ได้น้อย สังเกตว่ามันกำลังจิตขึ้นนะครับมันกำลังแทงขึ้น กำลังแทงขึ้นหลาย เนี่ย บ่เราสวมหมวกเลย เอามาสวมมันนี่ต่อนี่ มันจังสิบ่ได้บานนะครับ โน่นนี่คืออะไรอยู่ สองนอโอ้ยหักซ้ำนอนี่ กำลังแทงขึ้นหลายกำลัง เก็บได้ตลอดนะครับ พอจะมีระบบน้ำให้ ว้ายพี่น้องนอมันกำลังแทงขึ้นไหม ยี่นอยไง มืออื่นนี่ก็สิคิดว่าสิ งอกขึ้นหลายอยู่ นอนหนึ่ง ฮะ
บ่มีนอ
โมมีเลย นี่ใส่หมวกเงินเลยนอนหนึ่ง
เออเก็บเอาเลย
ดึงเอาเลยนะ สองนอ เก็บไปทีละสองร่อง อันนี้มันหอด25 เซน ดีแล้ว พ้นจากดิน ประมาณ25 เซนติ ว่าดังพอดีเนาะ25 เซนหรือว่า20 เซนประมาณนี้ครับนี่มีประมาณนี้ พอดีนี่ เราหมวกไปใส่หน่อยต่อ มาเบิ้งนี่พี่น้อง ใกล้ๆนะครับ โอ้นอนกำลังงาม ขาดครับ
หักไว้เลย
ขาดดีเถอะ หมวกออก
ห้อยคุ้ยนั่น
ปึ๊ด ปึ๊ด อันนี้เป็นเกรด A นะครับ นี่ เกรด A รู้แล้วเท่าไหร่บ่ทุกมือนี่ ครับ โอ้ลายครับพี่น้องหน่อไม้ฝรั่งมีแต่หน่องามๆนะครับ เดินเก็บ กี่มันเลยจาก ประมาณไรกว่าๆเนาะ นะครับพี่น้อง หลังจากเก็บมาแล้วนะครับเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ หน่อไม้ฝรั่งหน่อสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง โอ้ ไปจะไปผัดใส่น้ำมันหอยเนาะ แซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็ได้ ไป ได้หอมแบ่งพร้อมพี่น้อง ไปไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะแล้วก็มีบักฮุ่ง บักฮุ่งบักกอสามหน่วยครับ โอ้มีตัวใหญ่ๆพี่น้อง เอาไปลายไม่ได้ครับมันกินบ่ทันพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ